คนที่อาจารย์ปานเทพพูดถึงคุณเอกบอกใบ้ให้เดาได้ไหมครับว่าเป็นใครขอให้เขาพูดความจริงนะสงสารน้องแตงโมมาก นะในสถานีรถไฟใต้ดินและ BTS เป็นคนพม่านะคะเพราะเจอมากับตัวค่ะครับผม ถามว่าคนที่อาจารย์ปานเทพพูดถึงคุณเอกใบ้ นิดได้ไหมคะนะจะได้เดาได้แล้วว่าใครคือ อันเนี้ยผมก็พยายามที่จะหาข้อมูลอยู่ ว่าเป็นใคร นะครับ แต่ จากลักษณะ อันนี้วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์จากมุมผมเองเนี่ย จากลักษณะ นะครับจากลักษณะที่ อาจารย์ปานเทพบอก ลุงอัดถอยปะครับเฮียมิตรลุงอัดไม่เคยถอยครับ ลุงอัดไม่เคยถอยครับ นะครับลุงอัดไม่เคยถอยตามที่อาจารย์ปานเทพบอกผมคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อน นะครับ น่าจะเป็นเพื่อน ของ นะครับของแตงโม และ ไม่ใช่ผู้ชายและไม่ใช่ผู้หญิงผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชายและก็ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยนะครับไม่ใช่ทั้งผู้ชายนะผู้ชายอ่ะ ไม่ใช่ทั้งผู้ชาย เป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงด้วย ไม่ใช่ทั้งผู้ชายไม่ใช่ทั้งผู้หญิง และเป็นเพื่อนและคนคนนี้นะครับน่าจะโดนโซเชียลถล่ม ยับ หลังจากที่ศาลได้พิพากษามาคนคนนี้น่าจะโดนโซเชียลถล่มยับ นะครับเพราะว่า อาจารย์ปานเทพบอกว่ามาหาอาจารย์ปานเทพแล้วร้องไห้ด้วยเนี่ย ตัดหลายๆคนไปได้เยอะ ตัดหลายๆคนไปได้เยอะนะเพราะอะไรครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับไอ้พวกที่อ่อนไหวแบบเนี้ยที่ไอ้มินีแบบเนี้ยนะครับ และก็ต้องโดนกดดันมาเงี้ยก็น่าจะมีแค่คนเดียวนะครับ ที่โดนกดดันอันนี้คือผมวิเคราะห์นะ ผมวิเคราะห์นะ แต่ถามว่า ใช่ประเด็นไหม นะสำคัญไหมผมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ประเด็นและก็ไม่ได้สำคัญ นะไม่ใช่ประเด็นและก็ไม่ใช่สำคัญอย่างที่ผมบอกว่าแต่ละคนวันนี้ที่เข้ามานะครับสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร ต้องการรอดเอาตัวเองรอด เอาตัวเองรอด เพราะวันนี้ใครบ้างจะตกเป็นจำเลยอ่ะใครบ้างล่ะจะถูกดำเนินคดีอ่ะ เรารู้แล้ว <laughs> ใครบ้างจะตกเป็นจำเลยล่ะใครบ้างจะถูกดำเนินคดีล่ะถูกต้องไหมแล้วคำถามคืออย่าลืมนะครับ อย่าลืม ว่าในเมื่อคำพิพากษาออกมาแบบนั้นคุณไปให้การแบบนั้น อะไรแบบนั้น คุณมีโอกาสที่จะโดนสมรู้ร่วมคิดสูง มากๆแล้วถ้าคุณคิดว่าคุณจะโดนสมรู้ร่วมคิดคุณจะดิ้นไหม คุณจะร้อนไหม หมูเด้งฮะเมื่อวานผมฟังอยู่ครับผมก็ยังคิดไม่ออกว่าเป็นใครครับผม เรารู้แล้ว เพราะจากลักษณะที่อาจารย์ปานเทพเล่าพูดถึงเนี่ยหนึ่งคือเอาข้อมูลต่างๆมาหาอาจารย์ปานเทพเป็นคนที่คิดไม่ถึงนะแล้วก็นะมาร้องห่มร้องไห้ นะมาร้องห่มร้องไห้ นะไอคนที่อ่อนไหวแบบเนี้ยคงไม่กี่คนหรอก นะ ลักษณะเนี่ยลักษณะ นะมันน่าจะเป็นคนประเภทนี้ พยานเท็จก็นั่นแหละครับอย่าลืมนะครับการไปให้การแบบนั้นการไปให้ข้อมูลแบบนั้นนะครับแล้ว DSI มีการตรวจสอบอะไรทุกอย่าง แย้มฝาหน่อยครับพี่เอกอะฮะโอ้ยคุณสุดาก็เขาก็พูดกันอยู่นี่ไงเนี่ยมีคนเอ่ยชื่อเต็มๆด้วยเนี่ยมีคนเอ่ยชื่อแบบ อ้อมๆก็มี โอ้ยทั้งชื่อเต็มเอ่ยทั้งชื่ออ้อมอยู่แล้วรปภ.เขาสงวนสิทธิ์ให้คนไทยเท่านั้นครับใช่ครับอ๋ออาจารย์ปานเทพเคยบอกว่า นะ อีกเปิดกับเพื่อนของน้องแตงโมเลยกลัวโดนเปิดหรือเปล่าเลยต้องมาเจออาจารย์ปานเทพก่อน ถูกต้องไง ก็ก่อนที่อาจารย์ปานเทพเขาจะบอกคนนี้ก็อาจารย์ปานเทพก็บอกแล้วว่าทีแรกว่าจะเปิดข้อมูลของเพื่อนแล้วพอดีมีคนสำคัญที่ไม่คิดว่าจะเข้าไปหาก็เลยต้องรอคุยกับคนนี้ก่อนก็เลยยังไม่เปิดเมื่อวานไง บอกว่าจะเปิดเพื่อนๆทั้งหมดแต่คนนี้เข้ามาก่อนก็เลยรอคุยกับคนนี้ก่อนเลยยังไม่เปิดไงเมื่อวานนี้ นับก็เลยครับก็เลยโยนเหยื่อ นับลงไปให้กีกี้ขี้ข้านับมันงับเหยื่อพอมันงับเหยื่อก็กระตุกทั้งปากแหกเลย อ้าวไงเป็นคนนี้ล่ะ หน้าสื่ออีกอย่างให้การอีกอย่าง ใช่เลยนับเมื่อวานนี้เป็นไงล่ะเห็นป่ะอย่างที่ผมบอกว่าตกลงแล้วสรุปแล้วนะครับวันนี้นะครับ วันนี้สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับเริ่มตีกันเชียงกันแล้ว เริ่มโบยกันเองแล้ว เริ่มทิ้งบอมใส่กันเองแล้ว เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม นับ อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนับเจ้าหน้าที่เนี่ย ให้การในชั้นศาลว่า นับจากการตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์ของทุกคน ไม่มีการแก้ไขเวลา ไม่มีการแก้ไขเวลา ไม่มีการตัดต่อภาพ ยกเว้นแค่ปรับให้สวยงาม แต่เมื่อวานอาจารย์ปานเทพเปิดเรื่องภาพเวลา 22.13 และอาจารย์ปานเทพตั้งคำถามไว้2อย่างคือ 1 แก้ไขเวลาหรือไม่ ก็ต้องมีเรืออีกลำหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับพอบอกว่ามีเรืออีกลำหนึ่งปุ๊บอาจารย์ปานเทพบอกว่ามีเรืออีกลำหนึ่งนี้ปุ๊บเป็นไงครับกีกี้ขี้ข้าร้อนเลยครับร้อนเลยสงสัยว่าจะได้รับคำสั่งมาจากนายน่าจะบอกคำสั่งมาจากนายนะกีกี้ขี้ข้าออกมาแก้ต่างเลย นะออกมาแก้ต่างนะเพื่อจะดิสเครดิตอาจารย์ปานเทพพูดถึงเรือสองลำเรื่องเรือสองลำไม่เกี่ยวโดยบอกว่า ภาพจริงๆเวลา 22.13 มันคือภาพเวลา 21.57 นะครับบอกว่าภาพจริงๆเนี่ยนะครับภาพเวลา 21.13 อ่ะมันคือภาพถ่ายเวลา 21.57 เท่ากับเขายอมรับเลย ว่าอะไรครับ เท่ากับเขายอมรับเลย เนี่ยครับ มีการไปโพสต์กีกี้โพสต์บอกว่านี่คือภาพต้นฉบับเวลา 21.56.57 ก็คือภาพเวลา 22.13 นั่นแหละคือภาพนี้คือภาพนี้ เขาบอกเขาบอกคือภาพนี้ นะครับเขาบอกคือภาพนี้ แสดงว่ากีกี้มันยอมรับ นายมันคงจะให้ออกมากีกี้มันก็ยอมรับว่าภาพนี้แก้ไขเวลา แก้ไขเวลาถูกต้องไหมเพราะมันต้องการจะบอกว่าอาจารย์ปานเทพผิดอาจารย์ปานเทพมโนอาจารย์เทพพูดไม่จริงเรื่องของเรือสองลำเพราะจริงๆภาพนี้มันถ่ายเวลา 21.57 นะครับแล้วแก้ไขเวลาเป็นเวลา 22.13 แต่มันลืมนึกไป ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีการแก้ไขเวลา เจ้าหน้าที่ไม่มีการแก้ไขเวลาบอกไม่มีการแก้ไขเวลาไม่มีการแก้ไขภาพแต่เพียงแค่ปรับให้สวยงามเท่านั้น แต่มันออกมายอมรับเองว่าภาพต้นฉบับเป็นเวลา 21.57 นั่นมันกำลังจะบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่สร้างสำนวนเท็จหรือเปล่าสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือเปล่าสร้างข้อมูลเท็จหรือเปล่าเต็มเต็ม เจ้าหน้าที่บอกกูซวยโดนโยนขี้เขาใส่ นะหรือพูดง่ายๆมันจบแล้วครับนาย <laughs> มันจบแล้วครับนาย โยนกันแล้วครับงานนี้ ผมเชื่อผมเถอะนะผมเอาผิดได้นะ นางร้องตั้งแต่ศาลเริ่มพิพากษาจนนางยังไม่หยุดร้องเลยนะครับกีกี้เรื่องรูปภาพแบบนี้นะครับข้อมูล เขาข้อมูลเต็มเลยนั่นนะครับเข้าข้อเลยครับและที่สำคัญเขาลืมไปหรือเปล่า นะครับว่าคุณกติกเองเป็นคนพูดในรายการโหนกระแสเองว่าภาพนี้นะครับเป็นคนถ่ายเอง ถ่ายภาพสุดท้ายก่อนที่น้องแตงโมจะตกเรือ และถ่ายตอนขากลับด้วย แล้วก็บอกว่าตอนนั้นบอกว่าเอ้ยยังไงก็แล้วแต่ภาพไม่ใช่ตัดต่อไม่ใช่ตัดต่อแต่พออาจารย์ปานเทพโยนเหยื่อลงไปว่ามีเรือสองลำเท่านั้นแหละโอ้โหงับเหยื่อทันทีเลย ร้อนรุ่มทันทีเลย นะร้อนรุ่มทันทีเลยเพราะกลัวคนจะเข้าถึงข้อมูลเรื่องของเรือสองลำโอ้ร้อนรุ่มทันทีออกมาแก้ต่างเลยบอกว่าภาพนั้นน่ะภาพ 22.13 อ่ะต้นฉบับคือภาพเวลา 21.57 เนี่ยออกมาบอกว่าภาพนั้นแน่ เขียนว่าไงเนี่ย เขียนว่า นี่คือต้นฉบับนี่คือต้นฉบับเวลา 21.57 ออกมาพูดแบบนี้ออกมาแบบบอกแบบนี้ก็แสดงว่า ยอมรับว่าภาพเวลา 22.13 แก้ไขเวลาเพราะภาพต้นฉบับมันคือภาพเวลา 21.57 และมีการแก้ไขเวลามีการแก้ไขเวลาเจ้าหน้าที่ก็ ซวยเลยครับ เจ้าหน้าที่ก็บรรลัยเลยครับ เพราะไปให้การในศาลว่าไม่มีการแก้ไขเวลาไม่มีการตัดต่อภาพ แล้วแบบนี้ออกมาร้องเอง ออกมาบอกเองออกมายอมรับเอง นะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าลิงแก้แห เขาเรียกว่าลิงแก้แห